สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้ายมาอัปคลิป ป๊าดบักไก่พี่น้อง ยังบ่ติงอยู่ โอ้ยสงสารทั้ง พี่น้องมาเบิ่งหมอลำ จอดรถไกลคักครับ สงสารทั้งผู้ถ่ายคลิปนำ อัปคลิปบ่ได้ โอ้ย ยืนขาแข็งมาแล้วครับ เกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยคลิปเมื่อกี้เดี๋ยวโอ้ยตายผม อ่ะ เดี๋ยวอีพาพี่น้องย่างกลับครับจักลงได้ว่าได้ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง โอ้ย รถเขาลงไปข้างล่างเต็มหมดแล้วครับ จะเหลือแต่อยู่น้ำถนนนี่แหละ ผู้ใดมีพี่น้องก็ เข้าไปจอดหมุนน้ำบ้านพี่น้องครับ ก็เต็มหมดแล้วพี่น้อง เต็มหมดแล้วครับ ถ้ามันมีไลฟ์สดก็ที่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับมันอัพอหย่างบ่ได้อัพมาชั่วโมงกว่าแล้วแต่ถ่ายตั้งแต่พูดแต่ก่อนสองทุ่ม มาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในวัดครับ ก่อนบ่น้อยซาวเช็คเป็นจั่งใดแหน่คนน้อยหลายส่ำใด ยังอัพบ่ลงเลย อันนี้ก็เลยตัดสินใจย่างกลับมาดีกว่ามันสิเดือกโพด ครับ นี่คำโพดมัน โอ้แต่คนหลายหลายอีหลีครับหลายแท้ๆ หลายหลาย อืมบางทียังมีหม่องจอดรถหลายอยู่ด้วย ในโรงเรียนก็เต็มหมดแล้วครับรถเขาจอดอยู่ ขนาดก้าวผมก้าวยาวๆยัง ฮอดได้อยู่ จอดรถฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย ผู้ใด ใช้ทางระหว่าง โพนพิสัยหนองคายครับพี่น้องถ้าเห็น สัญญาณไฟ ของจราจรแล้วก็ อ่าเห็นไฟประดับเนี่ยพี่น้องก็ระมัดระวังด้วยนะครับคนหลายหลายพี่น้องหลายหลาย จักคันเพิ่นเหลียวเบิ่งรถหรือบ่เหลียวเบิ่งรถจั่งใด ระมัดระวังนะครับ โดนโดนบุญบ้านเฮาเที่ยหนึ่งพี่น้อง ถ่ายไปเบิ่งซื่อๆดอก จักอัปได้บ่ได้ ได้หกทุ่มก็สิลงหกทุ่มพู้นล่ะครับ คันรู้เมีย <laughs> อ่าพี่น้องเนี่ย ขนาดมาคันละส่ำนี้เดะเนี่ยพี่น้อง รถกระบะเนี่ยบ่ได้มา คนสองคนคือจั่งกรุงเทพเดะ ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาจั่งซี้เลยเดะ รถเนี่ย รถกระบะคันหนึ่งนี่ก็นั่งมา กันเกือบสิบคนพู้นเดะ อ่า อ่ายังบ่ฮอดครึ่งทางอีกติเนี่ย บีมคือทรงใกล้ใกล้หนึ่ง ขนาดย่างบ่เซา พี่น้องเบิ่ง อ๋อ ส่งงานมาอย่างไหนฮะ ให้มันอัปลงได้เนี่ย สถานที่จอดรถติ ก็บ่แม่นนะ <laughs> จั่งว่ากันซั้นน่ะ โอ้ นี่พี่น้องเบิ่งดู ป๊าดเที่ย ครับ โอ้ย บ่แม่นหยังเดะ มันบ่มีหม้องอยู่กันแล้วตอนเนี้ย ผมว่า ครับ บ่มีหม้องอยู่กันแล้วตอนนี้ อันที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้ก็ สามทุ่ม น้อยๆครับ สามทุ่ม สามทุ่ม สามทุ่มห้านาทีว่ะ แล้วไอ้คลิปแรกที่ผมถ่ายลงไปเนี่ยคือตั้งแต่ ก่อนสองทุ่มแล้วก็ย่างมาฮอดข้างหน้าเนี่ย ยังอัปบ่ลงเลย ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ครับ อืม
หมอลำไง หมอลำอยู่นี่
<laughs> ถามหาว่าเวทีหมอลำอยู่ไส โอ้ย โอ้ หลายอีหลีพี่น้อง หลายอีหลีหลายอีหลี หลายแรง โอ้
ลุกยากเนาะตอนนี้ท่านก็สามารถแยกย้ายไปดื่มน้ำปัสสาวะได้ก่อนนะครับ
แต่ผมมักย่างนะยังเมื่อยนะ โอ้
ให้ดื่มน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะ โอ้ยเราต้องออก
โอ้ย รถไปฮอดสุดหัวโค้งพู้นตั่วน่ะ หม้องนี้ก็จอดรถลงไปฮอดสุดเวทีพู้นนะครับ ฮอดข้างเวทีพู้นน่ะ อืม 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 กาชาด กาชาดหัวหาด เออ เดี๋ยวผมลงหัวข้อนี้ก็ได้ กาชาดหัวหาดก็ได้ซั้นน่ะ โอ้ย เพราะว่าส่งงานบอสน้อยไปแล้ว คลิปเมื่อกี้น่ะ จักจะลงได้บ่ได้ ครับ โอ้ แต่สะออนคน คือย่างไปบ่ฮอดสุดพู้นดอกพี่น้อง ขออนุญาตเลี้ยวลงนี่ก่อน ครับ คลิปก็ดีฮอดเวลาแล้ว จักอัปได้บ่ได้ จั่งว่ากัน อ้าว เพิ่นปิด เพิ่นปิดทางไว้ เอ้า ผมได้ย่างไปฮอดพู้นอีหลีแล้วน่ะ อ้าว ตายแล้ว ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ